ปี เดือน วัน วาสนา ดิถี ดวงนี้ได้คู่สมบัติ15ไหม ดวงนี้พื้นดวงได้คู่สมบัติ15ไหมพื้นดวงพื้นดวง
ก็มีดาวทิพย์กับดาวทิถี
ไม่ได้ เอาแค่5ดวงปีเดือนวันวาสนาดิถีไม่ได้คู่สมบัติ15มีแค่ตรงนี้ตรงนี้ไม่เด่น ไม่เด่นเขาก็ไม่ได้เรียนได้ทุนปริญญาตรี อะไรสักอย่างครูลืมชื่อแต่ว่าไม่ได้เรียนสละสิทธิ์ ตรงนี้เลยไม่มีดาวไม่ค่อยเข้มแข็งสักเท่าไหร่แต่หวยมันไปออกเรื่องที่ว่าเขาไปศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของทางธรรมะนะคะแต่เรามาดูนะเดชกัมมะพันธุงานของเขาเกี่ยวกับดาวพฤหัสตรงนี้ภูมิพฤหัสนะที่ว่า ทั้งเทศทั้งอะไรก็มีรายได้เข้ามาบำรุงวัดเรามองในแง่ของเรื่องการทำงานก่อนนะ เพราะว่าดาวพฤหัสคือพูดนะ พูดแล้วมีมวยผมใช่ไหมคะเขาพูดดี พูดดีพูดเจาะใจ อะไรเทศ กินใจแล้วกันในลักษณะแบบนี้ทีนี้พอมาชำระอายุช้าๆนะพอมาชำระอายุมันมีอายุยุคใหญ่สถิตที่ภูมิราหู ช้าๆนะอ่านจรนะมันมีอายุยุคใหญ่สถิตที่ภูมิราหูมันทำให้เกิดคู่สมบัติ48เดิมทีภูมิราหูไม่มีดาวแต่พอชำระอายุแล้วทำให้มีอายุยุคใหญ่เกิดขึ้น1ดวง ทำให้เกิดคู่สมบัติ48ดังนั้นจึงอ่านภูมินี้ได้เต็ม steam เลยอ่านได้เต็มๆเลย เนี่ยก็จะมีเรื่องพวกนี้เข้ามา เป็นโจโลเลิกด้วย เลิกเนี่ยก็สำคัญนะ เลิกก็สำคัญนะเมื่อเกิดดาวที่ภูมิราหูแล้วได้คู่สมบัติ48เราไปดูซิตรงเนี้ย มันไม่มีดาว มันเลยไม่ได้คู่ธาตุ38แต่ไม่ใช่ว่าตรงเนี้ยไม่อ่านนะ นักเรียนฟังดีๆนะไม่ใช่ว่าภูมิพระอังคารไม่อ่านนะเพราะว่ามันมีการอ่านอีกแบบหนึ่งคือการอ่านโดยกระทบกับปีนักษัตรปีนี้2565ปีนักษัตรคืออะไร เราก็มาดูดวงเทวดาที่ปีขาน ทำให้ภูมิอังคารกับภูมิอังคารเนี่ยอ่านธาตุกระทบได้นี่คือการอ่านจรอีกวิธีหนึ่งแล้วเรามาพิสูจน์กันว่าทำไมถึงเป็นเรื่องปีในปีนี้ล่ะ ทั้งที่เขาก็รู้จักกันมาก็ไม่รู้อะ <laughs> แต่หวยมาออกแล้วเกิดเหตุในปีนี้ เรื่องอะไรบ้างทุกคนขานคาถา
กาลีกาลกินี
กาลกินีปัญญากระดุมพระยานางทาน
ยากดุมพระยานางทาน เทวี
ฉันยังคุยกับครูกาลันเลยในแชทบอกว่าขอเงิน100,000ซื้อโน้ตบุ๊กโอ้โห ฉันเป็นผู้หญิงเองอะฉันยังไม่กล้าขอเงินผู้ชายใครอย่างนี้เลยและโน้ตบุ๊กราคาอะไรตั้ง100,000 บาทอะฉันอันนี้คือว่าทั้งผู้หญิงและว่าทั้งผู้ชายนะแต่อันเนี้ยเราไม่รู้ว่าดวงเขาจริงๆไหมแต่เหมือนเป็นนิมิตกรรมที่มีคนน่ะมาหน้าเฟซครูเลยนะว่าเนี่ยได้อันเนี้ยอ่ะฉันก็ลองแล้วก็มาแกะพร้อมกันในห้องเรียนให้เห็นว่าเฮ้ยมันเป็นนิมิตกรรมเนี่ยอ่านได้ไหมเพราะครูบอกแล้วว่าไม่ได้มาว่าไม่ได้มาดูถูกไม่ได้มาอะไรนะเพียงแต่ว่าเรามาสอนเรื่องพระคาถากับดาว